สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ บักม่วงคลุกพริกเกลือว่าซ่านพี่น้องจ๋า บักม่วงแช่เย็นแล้วก็มาสับสับสับแล้วก็ คลุกพริกเกลือเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก่อนจะกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง มามามากินนำกันพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้ะมื้อนี้ฝนบ่ตกฮ้อนฮ้อน ก็เลยได้เมนูบักม่วงคลุกพริกเกลือ บักม่วงโชคอนันต์ว่าซ่านก็คือสิถูกเนาะจ้ะ โชคอนันต์น่ะถูกแล้วล่ะ เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาขาย ก็เลยซื้อนำเพิ่น ก็เลยได้เมนู บักม่วงคลุกพริกเกลือ มามามากินนำกันพี่น้องจ๋าพุ่นโอ้โหคลุกก็คือคลุกบักอย่างคักเลยพี่น้องจ๋าคลุกอีหลีนี่เบิ่งทีละยายนางคลุกพริกเกลือกับน้ำตาลเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็เกลือหน่อยนึง อืม ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่มือหยิบ มันก็บ่สมแห้งหรอก เป็นจังไดอ่ะ อมเปรี้ยวอมหวานเนาะพี่น้องจ๋า อืม อืม เรื่องของส้มนี่สู้ตาย พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า ทุกมื้อนี่ดีอยู่อย่างเนาะพี่น้องจ๋า บักม่วงนี่เกือบจะเรียกว่ามีกินอยู่ตลอดปีเนาะจ้ะ สมัยก่อนเนี่ย หากินยามแล้งอย่างเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง ยามบักม่วงบักม่วงใหญ่บักม่วงน้อยอิหยังพะนั้นเนาะ แต่ตอนนี้หน้าฝนก็ยังยังมีบักม่วงกินอยู่ ดีหลาย ยายนางย่านมันเปรี้ยวแห้งก็เลยสับตอน ตอนน้อยๆพี่น้องจ๋า บัดเอามาโดนพริกเกลือแล้วมันก็แฟบลงเป็นตอนน้อยๆ <laughs> บาดนี้ก็เลยสิโคเล่หาตอนใหญ่ๆบาดพี่น้องจ๋า ตอนน้อยๆมันถูกพริกเกลือพริกเกลือหลายมันก็เค็มที่ละบาด <laughs> แซ่บพี่น้องจ๋า มันบ่ได้เปรี้ยวแป๊ดเนาะจ้ะ มันอมเปรี้ยวอมหวานเข้ากับพริกเกลือ ย่านแต่มันบ่นัวย่านแต่มันบ่แซ่บใส่พริกเกลือบักหลายพี่น้องจ๋า ตอนบักใหญ่มันอยู่ข้างล่างพุ่นพี่น้องจ๋า แต่เป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องจ๋า บางเทื่อฮอดบ่ปอกเปลือกเนาะจ้ะ สับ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  เอาเกลือโห้ยโห้ยแค่นั้นแหละ แล้วก็ยำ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 เนาะ แซ่บหลาย แค่นั้นก็แซ่บแซ่บเนาะพี่น้องจ๋าสมัยเป็นเด็กน้อย สมัยนี้เด็กน้อยคือบัญชีแซ่บคือเฮาบ่บ่เนาะ แต่เขาสิกินเป็นบ่บุแบบเนี่ย ถ้าบักม่วงเปรี้ยวบักขามเปรี้ยวบักอิหยังนี่สู้อยู่พี่น้องจ๋าถ้า อาหารเปรี้ยวยังตำบักฮุงนัว กับข้าว ที่เฮ็ดเปรี้ยวๆนางบ่มักพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เผ็ด แล้วก็เปรี้ยวนำ สำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกิน บักม่วงคลุกพริกเกลือก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า